วัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเกกาเชลเน่วันนี้ค่ะน้องกัจจะมาแต่งหน้าค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวอันนี้เราแต่งไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาแบบแปะขึ้นไปแบบนี้ แปะแปะแปะสวนแต่งหน้าเนาะ แปะแล้วก็สวยด้วยนะ นี่คือแบบสวยมากเดี๋ยวเราลดเครื่องสำอางก่อนนะ นี่นะเดี๋ยวเรา ลบเครื่องสำอางก่อน นี่ ที่เราแบบ นี่เลยเห็นไหมมันจะออกแบบนี้เลย อืม นี่เช็ด อืม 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 อ่ะลบเครื่องสำอางแล้วนะนี่ คือแบบลบจริงๆจังๆเลยนะ แบบอันนี้เราจะใช้ชีวิตทุกวันเลยนะที่เราแต่งหน้า คือเนี่ยต้องใช้อันนี้ เดี๋ยววันอื่นเราจะมาพาแต่งหน้าอันนี้เลยนะ อย่าบอกแม่ อันนี้ของแม่ อ่าโอเค พร้อมนะอ่ะทุกคน เริ่ม รอเล่นอันนี้ เริ่มเลยเนาะก็คือ เราจะใช้เป็นสีกลางนี่เนาะสีกลางตรงนี้เลย สีอันนี้เนาะถ้าใครไม่มีก็ไปหาซื้อได้ที่เออไหนนะ ที่อะไรก็ได้แหละ ที่เป็นร้านเครื่องสำอางนะ อันนี้คือเราลบเครื่องสำอางไปแล้ว ก็เปลี่ยนแต่งแต่ง แต่งให้มันสวยๆหน่อย อุ้ยเหมือนเจนนี่อ่ะเหมือนเจนนี่ไหม สวยสวย สวย ปัดอีกปัด อืม อืม พอต่อมานะคะเราก็จะใช้เป็นเอ่มต่อมา เราก็จะเอ่มจะทาลิปรุ่นนี้เลยนะรุ่นเมโพเลยนะคะ มาทารอย อ่ะ มา สวยยังสวยยังโอ๊ย แก้มยังไม่แดงเลยโอ๊ย สวยนิดหน่อย เปิดไง โอเคเปิดได้แล้ว แต่งอยู่บ้านนะอันนี้คือแต่งอยู่บ้านจริงเลย แบบจะใช้ชีวิตทุกวันเลยนะแต่งใช้ชีวิต ทุกวัน แบบนี้เลยโอ้ย นี่นี่นี่แล้วก็ปัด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  อ่าฮะ ถ้าพอได้แล้วก็ อือหือ อ่า ต่อมาเราก็ใช้เอิ่ม ใช้ อะไรอีกนะเราจะใช้เป็นเอ่ออะไรอันนี้คืออะไร เออเราจะใช้ อันนี้นิดหน่อยพอนะคะมันจะได้เข้ากันเนาะนิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยนะจริงๆเลยไม่ได้ทาแบบหมด เลยนะ นิดหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ อ่ะฮะ แบบโปะลงไปแบบนี้ อ่ะ สวยโย ขั้นตอนต่อไปก็คือเฉดน้ำหอม รุ่นอะไรก็ไม่รู้แต่หอมจริง หอม โอ้หอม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  อ่ะ นี่ ทำตกแต่งไม่ได้นะเนี่ย สวยอยู่นี่ บาย